อาจารย์คะ เราอ่ะเป็นภรรยาหลวงใช่ไหมจดทะเบียนสมรสด้วยนะแต่ทีเนี้ยสามีอ่ะไปทำทรัพย์สินยกไปทำพินัยกรรมอ่ะยกทรัพย์สินให้ภรรยาน้อยหมดเลยอ่ะ
อ่า โอเค
มันต้องมีสินสมรสของเราปนอยู่ด้วยอย่างเงี้ยเราเรียกคืนได้ไหมอะคะแม้จะอยู่ในชื่อเขานะชื่อสามี
เรียกคืน โอเค ได้หมดเพราะว่า ทรัพย์สินที่อยู่ในชื่อสามี
ค่ะ
ที่ได้มาหลังจดทะเบียนสมรส ที่เป็นรายได้นะมันมีปนกันนะมันมีจากพ่อแม่ให้นั่นสินส่วนตัวต้องแยกนะ
อืม ค่ะ
แต่พอ
เรียกคืนได้เฉพาะสินสมรส
เรียกคืนเฉพาะที่เป็นสินสมรสได้ครึ่งหนึ่งเช่น
ค่ะ อ่า
มีร่ำรวยกันมามีเงินมีทองหลังจดทะเบียนสมรสเงินในบัญชีมันเป็นสินสมรสแน่นอนเพราะฉะนั้นโอนเงินไป
ค่ะ
เรียกคืนได้ครึ่งหนึ่งเพราะครึ่งหนึ่งนั้นมันคือส่วนของสินสมรสของฝ่ายหญิง
อื
เรียกคืนได้แต่แอบแวะกลับมานะเรื่องที่สำคัญมากกว่าการที่จะไปเรียกคืนนะคือทำยังไงให้สามีไปหลงเมียน้อยได้ขนาดนั้น
ม ค่ะ อ่า
ไปแก้ที่ต้นเหตุ ถ้าไม่ไหวก็เลิกกันไปเพราะทรัพย์สินที่อยู่ในชื่อคุณผู้หญิง
ค่ะ
ที่มีมากขึ้นเดี๋ยวผู้ชายเอาคืนครึ่งหนึ่งนะ
อ๋อ
ถ้าไปจัดการเมียน้อยที่รักคุณเสี่ยงเรื่องสามีฟ้องหย่าเลย
ค่ะ อ๋อ
ก่อนจะทวงทรัพย์สินจากเมียน้อยจัดการทรัพย์สินตัวเองก่อนเพราะมันปนกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นจะเจอ counter attack
อืม
เพราะคู่สมรสมีความเสี่ยง ที่ปรึกษาประจำมือขวาคุณ คุ้มค่ากว่าที่คุณคิด โทรเลย 094-982-5555